โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งพัน หนึ่งล้านแปดร้อยแปดสิบแปด สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยเด้อ เด้อหนังเด้อเด้อเด้อหนังเด้อ เออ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  วันนี้นะคะทุกคนยูรินะก็จะมารีวิว ไอ ดี เลเวลป้ายตำนานนะคะ อ่า เวล ยี่สิบหก เลยนะ โอ้โห ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ยูริได้เจอเอมิเลีย เก้า ดาว แล้วก็บากิ เก้า ดาวนะคะ ยีซึ่งแบบว่า โอ้ ตื่นเต้น ตื่นเต้น เจเต้นตุบตับตุบตับนะ อ่า แล้วก็ยูรินะคะ วันนี้จะมาเคลียร์ภารกิจนะ แล้วก็มีสตงสเตตผสมเรนจงเรนเจอร์นะคะ ที่เหลืออยู่นะคะ อ่า เดี๋ยวยูริจะพาไปดูตัวในทีมคร่าวๆเด้อ ว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ มามามา อื้อหือ บังคับให้ยูริกดด้วย อ๋อเจ้า <laughs> นี่เลยนะคะ ก็จะมีบากิ เอมิเลีย บราวน์ แล้วก็มีอาซึกะ มีบราวน์ มีเซลลี่ มีเซย่า มีเซลลี่ มีเรมนะคะ ซึ่งเป็น collabo ใหม่ธาตุน้ำนะ น้องเรมนะคะ อ่า ผู้เก่งกาจอะไรอย่างงี้ ตัวเรมเนี่ยก็จะมีแบบเพิ่มทักษะนั่นนู่นนี่ระยะโจมตีอัตราความแม่นยำนะ ยกเลิกอมตะ ยกเลิก buff สร้างความเสียหายนะคะ อ่า มีความสามารถเป็นแสดงผลหลังจากเริ่มต่อสู้ไปแล้ว ห้า วินาทีหากใช้ผลลัพธ์นี้มีเป้าหมายอะไรอย่างงี้ จะไม่แสดงผลเหมือนกันเนี่ย หก วินาที เออ ว่าเป็นไปนะ เออ <laughs> แล้วก็มีเจสสิก้านะคะ ชินจัง อ่า บิล โคโนโคนี่ อืม ซึ่งยูริก็เห็นมีหลายตัวเลยนะ อ่า ที่แบบว่ารู้สึกว่ายูริเห็นแล้วกร้าวใจมากเลยนะคะ อ่า มีแม่มดทำยาเสน่ห์ด้วยนะคะ ที่เป็นธาตุมืดแม็กนะ โอ้โห ไอดีนี้นี่สุดจริงนะคะ มีไอคิริวด้วยที่เป็นนักเลงนะคะ นักเลงเอ่อญี่ปุ่น เจแปน อะไรอย่างนี้ แล้วก็มีดุริยงดุริยางบอสเคลีน่า อ่า นากา โอ้โห นักบวชหญิงก็แม็กนะ แล้วก็มีรูเดียสด้วยนะคะ อ่า ซึ่งคร่าวๆนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะ หยุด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  เออ หมุนติ้ว หมุนติ้วอยู่ <laughs> รูเดียสนะคะ แล้วก็มีอาม่านะ มีน้องเรม อ่า ซึ่งที่สำคัญเลยก็คือเจมมืดกับสล็อตนะคะ เป็นสิ่งที่ยูริเห็นแล้วอยากจะกรี๊ดมากเลยนะ โอ้โห <laughs> สาว สาวสาวเดินกุ๊กปุ๋ย เก๊กเมเก๊กปุ๋ย ไออาดัมของเรานะคะ ซึ่งเป็นบิดาแห่งมวลมนุษย์นะคะ อ่า แล้วก็บากินะคะ แม็กแล้วด้วยนะ กับตัวที่เป็นเอมิเลียนะคะ อ่า เก้าดาวแล้ว แล้วก็มีชินจังเจสแสงนะ มา ทีนี้ดูทีมคร่าวๆนะคะ ยูริก็จะไปดูด่านกันเลยนะคะ ด่านใน stage หลักนะคะ ซึ่งเจ้าของ ไอ ดี นี้นะคะ ก็เล่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเล่นจนจบแล้วนะ ยูริจะลองเล่นด่านสุดท้ายดูนะคะ โอ้ เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย ที่ยูริได้จับเอมิเลียนะคะ เพราะว่า เออ สุ่มใน ไอ ดี ตัวเองไม่ได้ไง <laughs> ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้ยูริมารีวิวนะคะ เอ้ย แต่แร่จริงนี่คือเอมิเลีย แร่สี่ร้อยอ่ะ เออ บากินี่แร่สองร้อย โอ้พระเจ้า <laughs> เกียร์จะเวอร์ไปไหน เกียร์ตึงมากเลยนะคะเนี่ย อ่า ยูริก็จะกดคูณสองไปเลยนะคะ มีแม่สาวคูนี่มัธยมปลายมาช่วยด้วยนะ เท่าๆที่ดูนี่ก็คือทีมมีความสามัคคีสมานฉันท์กันมากเลยนะ เออ เนี่ยสุดยอดสุดยอดเลเวลตำนานอะไรอย่างนี้ แล้วก็ยูรินะคะจะไปส่งเกียร์ด้วยอ่ะ เออ <laughs> อยากรู้เหมือนกันนะคะว่าโหแร่นี่น้อยมาก แล้วก็ตัวละครเนี่ย buff กันดีมากเลยนะ เกียร์ในนั้นจะมีอะไรกันบ้าง เอ๊ะ น่าสงสัยเหมือนกันนะคะเนี่ย เออ มา นี่เลยนะคะ ก็ได้โบนงโบนัสลีโอนาร์ดนะคะ เราก็จะไปดูเกียร์กันเลย let's go let's go yo man <laughs> แล้วก็ตรงนี้เลยนะคะ โอ้โห เจ็ดดาวเยอะมาก <laughs> นับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สิบสาม ชิ้นนะคะ อ่า ยังไม่หมด สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เออ ยังไม่หมดอีก ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด ชิ้นนะคะ อ่า ใครนับตามบ้าง ยูรินับถูกหรือนับผิดบอกได้นะ เออ <laughs> นี่เลยนะคะ เกียร์ของไออดัมนะคะ เจ้าของ ไอ ดี ก็จะใส่เป็นเพิ่มพลังโจมตีรวม อ่า ใส่เพิ่มพลังชีวิต ลด cooldown Ranger แล้วก็โจมตีโดนแน่นอน เออ เลิศนะ แล้วก็ใส่เป็นน้องห่วงยางเป็ดหน้าร้อนนะคะ อ่า ไหนดูซิ ดูเกียร์ทีมหนึ่งบ้าง นี่เลย ป้าเจ็ดดาวต้องหลายชิ้นน่ะ <laughs> ยูริ ยูริแบบปลื้มเกียร์เอมิเลียมากเลยนะคะ มีดังโงจันทรานะ แล้วก็มีชุดซาเอโกะนะคะ อ่า แล้วก็ช่องแรกจะเป็นดาวกระจายของไคโอนะคะ อือหือ เลิศนะคะเนี่ย เลิศนะคะ มีดาวกระจายต้องสองชิ้นเลยนะ แล้วก็มีริวโก้สามชิ้น อ่า มีริโอนงริโอนะ แล้วก็มีน้องปืน มีเกียร์ปีใหม่ด้วยนะ อันนี้จะเป็นไม้ตีลูกขนไก่นะคะ ส่วนช่องนี้ อือหือ อันนี้ อันนี้พี่เขายังไม่ใส่เลยนะเนี่ย โอ้โห เจ็ดดาว กรีดกราดสมาร์ทหัวใจ อ่า น้องเรมของเรานะคะ น้องเรมของเราก็จะใส่เป็นชุด maid นะคะ เป็นของตัวเจ้าเรมเองเลยนะ มีลดแร่แล้วก็เพิ่มหลบ skill อ่า แล้วก็มีต้าน skill อัปเกรดธาตุด้วยนะคะ อ่า แล้วก็มีอาวุธลับของริวโก้นะคะ โอเค อื้อหือ สวยจริงไม่ติงนาง สวยจริงไม่ติง ตีลังกา เออ <laughs> นี่เลย นี่เลย เท่าๆที่ยูริมองนะคะ ถามว่ายูริชอบเกียร์ของตัวไหน อืม ยูริชอบเกียร์ของเอมิเลียนะคะ แล้วก็เกียร์บากิยูริก็ชอบนะ ใส่เป็นอันนี้ด้วยเป็นชีสแสนหวานนะคะ ของน่าจะเป็น Turbo Goblin Slayer นะ ถ้าจำไม่ผิดใช่หรือเปล่าเนี่ย เออ <laughs> สามารถเม้นบอกได้นะคะ มีหน้ากากพูดปีใหม่ด้วย นี้น่าจะเป็นเกียร์ปีใหม่ แล้วก็มีเกียร์อาวุธลับของริวโก้นะคะ ไอ้บากินี่ถือว่าสุดยอดมากเลยนะ max แล้วด้วยนะคะ แล้วก็เอื้อยเอมิเลียนี่ก็ตามมาติดๆกันเลยนะ อ่า เจ๊แสงกับตัวเจมือเนี่ยเกียร์ก็สวยนะ แล้วก็มีโคนี่นักพนันด้วยนะคะ อ่ะโอเคมา ทีนี้ยูรินะคะจะไปลอง พี วี พี กันเลยนะ อือหือ ตื่นเต้ว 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 รับของก่อน <laughs> เดี๋ยวดู stat special นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ มีอันนี้มาด้วยนะที่เป็นหอคอยสมุดลึกลับนะคะ เอาตีตีสักครั้งก่อน เออ ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งอะไรอย่างงี้ อยากรู้เหมือนกันนะคะว่าทีม พี ร้อยทีมนี้จะเป็นจังไดบ้างนะ พี ร้อยอยู่ไหนเนาะโอเค อันนี้น่าจะเป็นอันนี้นะ อ่า โอเค อือหือ พี ร้อยก็ตึงเหมือนกันนะคะเนี่ย อ่าเล่นไปครั้งเดียวก็พอ เอาเพื่อนเพื่อนไปช่วยด้วยนะคะ โอเค ไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่า จัดไป <laughs> ยูริคิดว่ายูริเนี่ยต้องใช้พวกที่มันเป็น buff อมตะนะคะ เพราะว่าด่านนี้เป็นด่านที่ตียากมากเลยนะ อ่า ยากจริงไม่ติงนังนะคะ ยากแบบยากมากๆ เออ โอ้โห ตึงจริงนะ โอ้โห ซึ่งแบบว่าด่านพวกเนี้ยยูริต้องใช้ตัวละครที่มันเป็นอ่า อ่า อาจจะเป็นโทวะนะคะ หรือไม่ก็แสงมืดของยูริไว้ช่วยนะคะ แต่ทีมเจ้าของ ไอ ดี นี่คือไหวนะคะ มี White Tiger มีตัว เอ่อ อุลตร้าแมนหรือเปล่า ไอ้มดแดงอ่ะ เออ <laughs> ไอ้มดแดงนี่ <laughs> ยูริไปอ่านชื่อแป๊บหนึ่งนะ ยูริเรียกแต่ไอ้มดแดงอ่ะ เออ <laughs> เขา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 เหมือนมดแดงอยู่นะ เออ <laughs> ไอ้มดแดง White Tiger แล้วก็มีตัวผ้าคลุมเขียวๆนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูชื่อก่อน อืม นี่เลย Shadow Moon นะคะ เออ เหมือนมดแดงปะเออ <laughs> น่ารักดีนะคะ White Tiger ก็ พี ร้อยนะ แล้วก็มีตัวนี้ก็ พี ร้อย โอ้โห เห็นแล้วแบบรู้สึกแบบว่า ชื่นชมนะคะ สวยมาก สวยจริงๆแล้วก็พอเราตี stage พิเศษจบใช่ไหม เราก็จะไปต่อกันที่ พี วี พี เลยนะคะหรือจะลองไปดู พี วี พี ของเจ้าของ ไอ ดี นี้กันเลยนะ ว่าอยู่ rank อะไรนะคะ อ่า อยู่เพชรหนึ่งนะคะ เพชรหนึ่งนะ เพราะว่าเมื่อวานมันรีลีกไง ใช่ใช่เมื่อวานรีลีก เท่าๆที่ยูริดูนะคะ ไอ ดี นี้สวยมาก แล้วก็ไปได้สวยเลยนะ อืม ทีมนี้มีชิโนบุนะคะ แล้วก็มีตัวทนาย มีบาวร็อกแม็กนะคะ อ่ะ ยูริจะลองดูนะคะ เพราะว่าทีมเขาเนี่ยมีตัวละครที่เป็นเอมิเลียกับเรมด้วยนะ อ่า เก้าดาวแล้วด้วย อยากลองจังเลย มาจัดไปนะคะ เออ <laughs> ซึ่งแบบว่าก็จะได้ทดสอบประสิทธิภาพนะคะว่าทีมเนี้ย อ่า มีเอมิเลียดีแค่ไหนนะคะ อ่า กดคูณสองเลยปะ เอาเลยเนาะ เออ นี่เลยใส่ไปใส่ไปยับยับ <laughs> ไอเจมมือนี่คือเท่าเท่าที่สังเกตดูนะคะ เป็นตัวป่วนได้ดีมาก แล้วซึ่งมีเอมิเลียมา buff ด้วย แล้วก็มีน้องเรมอย่างเงี้ย โอ้โห ไอดีนี่น่าจับตามองมากเลยนะ อ่า เขาแช่แข็งเราแล้ว เออ แช่แข็งผมทำไมคะพี่ <laughs> อย่าทำผมเลยนะคะพี่ <laughs> นี่เลยนะคะ ก็ชนะมาได้อย่างฉลุยฉุยเฉียดนะคะ อ่า สวยมากเลิศเลิศแล้วก็เอาอีกสักตาหนึ่งดีกว่า ยูริอยากเจอดัตจังเลยอ่ะ อ่า อืม ทีมนี้ไม่มีดัตนะ แต่ว่าก็เป็นทีมที่น่าจะตีชนะนะคะ เอาหน่อยดีกว่า <laughs> ดันลงดันแรงแล้วหนึ่ง <laughs> แรงนี่น่าจะใช้กับ อืม เกมที่มันเป็นต่อสู้กันเนาะ อันนี้ อันนี้ก็ถามว่าต่อสู้ไหมก็น่าจะต่อสู้อยู่นะ เพราะว่าเอาตัว Ranger เนี่ยมาต่อสู้กันนะคะ บางคนก็อาจจะเรียกว่าด่านหรือว่า เอ้ย เรียกว่ายังไงดี เลื่อนระดับอย่างเงี้ย เออ ถ้าเป็นภาษาแบบไทยแท้ก็ เออ ดันแรงหรือว่าเลื่อนระดับอะไรอย่างงี้ อุ้ยแต่ทีมนี้ตึงนะเนี่ย <laughs> โอเค ขออนุญาตพัดนะคะ ขออนุญาตพัด พัดใจได้มุ้ย เออ ทีมตึงตึงจริง แต่ไม่เป็นไรนะคะ คนเราแบบเขาเรียกว่ามีถูกมีผิดมีแพ้มีชนะนะคะ เป็นเรื่องปกติธรรมดามาก <laughs> นี่เลย อ่า อืม เอื้อยเลมของเราก็สตันอยู่นะ อ่า เท่าๆที่มองดูนะคะ ก็อาจจะโดน skill ของฝั่งนั้นด้วยนะคะ แล้วก็มีน้องลีโอนาร์ดนะ ที่แบบว่าบินมากำลังจะฟาดป้อมเรานะคะ แต่ป้อมเราสวยมาก เออ <laughs> ป้อม ป้อมโคลาโบนี่สวยจริงนะ น่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวของเราจะยอมหรือเปล่านะคะ เราจะมาลุ้นกันเลยนะ อ่า เท่าๆที่สังเกตดูนะคะ เรมกับอาม่าก็ฮึดสู้มาใหม่นะคะ ตามด้วยเอมิเลียแล้วก็สล็อตนะคะ กำลังวิ่งปิ้วปิ้วอดัมก็กระโดดถีบนะคะ เออ เนี่ยเลิศ บากินี่สิงเข้าไปอยู่ในป้อมเขาเลยนะ <laughs> นี่เลยนะคะ อ่า ยูริอยากรู้เหมือนกันนะว่าจะเจอดัตหรือเปล่า อ่ะ อีกครั้งหนึ่งนะ ครั้งสุดท้าย โอเค เจอไหม ดัส อ่า ไม่เจอดัสนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ อ่า โอเค ยูริจะตีไปสองรอบพอนะ อ่า เพราะว่าบอเจอดัสนะคะ แล้วเดี๋ยวจะลองไปดูสเต็ปจุติกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นจังใดนะ โอเค อืม เท่าๆที่มองนะคะ ภาพลักษณ์ของเอมิเลียกับของเลมนี่ก็คือ buff กันดีมากเลยนะ เพราะว่าเอมิเลียเนี่ยก็จะมี skill ที่เป็น skill แบบถามว่าโกงไหมอะยูริให้ค่าระดับความโกงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ <laughs> นี่เลยนะ ก็ให้ค่าสูงอยู่นะ เพราะว่าอเจ้าเป็นตัวที่ช่วย buff กันดีนะคะ buff ทีมทำให้ทีมดีขึ้นนะ สมควรสุ่มนะคะ เออ แต่แต่ยูริสุ่มไปแล้วอะยูริสุ่มบ่ได้เลยนะคะ ซึ่ง skill ของน้องเอมิเลีย skill หนึ่งก็จะมียกเลิกอมตะของศัตรู ห้ามศัตรูใช้ทักษะนะคะ แล้วก็สร้างความเสียหายด้วย ส่วน skill ที่สองเนี่ยก็จะมีเพิ่มการต้านทักษะ เพิ่มการหลบทักษะ ฟื้นฟูพลังชีวิตนะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตต่อ หนึ่ง วินาที อ่า อะไรอย่างนี้ แล้วก็มีความสามารถที่เป็น ReZero นะคะ จะได้รับเมื่อติดตั้งอย่างน้อย สอง ตัว อะไรอย่างนี้ เป็น buff นะคะ แล้วก็มี อืม เมื่อปฏิบัติโอกาสทำให้ศัตรูชนิดว่องไวทั้งหมดเนี่ยชะงักนะคะ แล้วก็ยกเลิกอมตะด้วย ยกเลิกทักษะอะไรอย่างนี้ แสดงผลเมื่อเริ่มการต่อสู้ไปแล้ว ห้า วินาที หากความสามารถเนี่ยนะคะ มีผลลัพธ์อะไรเป้าหมาย เรนเจอร์การจะไม่แสดงผล หก วินาทีประมาณนี้นะคะ โอเค อืม ก็ถือว่าดีมากเลยนะ แล้วก็อัพเป็น เก้า ดาวเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นฟื้นฟูแร่ธาตุนะคะ หากเรนเจอร์เข้าข่ายพ่ายแพ้ก็จะได้แร่ธาตุกลับคืนมาบางส่วนนะคะ แล้วก็เรมเนี่ยก็จะมีทักษะ skill ประมาณก็คือเพิ่มอัตราความแม่นยำนะคะ เพิ่มระยะโจมตีด้วยนะ แล้วก็มียกเลิกอมตะศัตรู ยกเลิก buff แล้วก็สร้างความเสียหาย เคลื่อนย้ายเรนเจอร์ลงไปแนวหลังนะคะ อ่า เหมือนพี่เรมเวลาที่ตีไปก็จะแบบว่า stun แล้วก็จะไปอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยนะคะศัตรูนะ แล้วก็อันนี้ความสามารถก็จะมีแสดงผลเนี่ยเริ่มต่อสู้ไปแล้ว ห้า วิอ่ะ เรมเนี่ยจะเป็นใช้กับศัตรูที่เป็นไหวพริบนะคะ ห้ามใช้แล้วก็ยกเลิกอะไรเงี้ย อ่า ก็สามารถดี ดีอยู่นะ ดีอยู่ ดีอยู่ แล้วก็ใช้ได้เลยนะคะ ใช้ความสามารถอย่างนี้กับบอส แล้วก็ศัตรูชนิดพิเศษบ่อยได้ อะไรอย่างงี้ <laughs> อ่า โอเค เท่า เท่าที่ยูริมองนะคะ ยูริก็รู้สึกชอบนะ ชอบ ชอบจริง เอมิเลีย เก้า ดาว แล้วก็มีไอซ์บากิ เก้า ดาวของเราด้วยนะคะ ก็จะมีทักษะเป็นยกเลิกอมตะศัตรูนะคะ ยกเลิกแบบว่า อืม พวกอะไรสร้างความเสียหายอย่างเงี้ย แล้วก็มีทำให้ศัตรูชะงักด้วย แล้วก็มีสร้าง barrier นะ บากินี่เป็นอเจ้าสาย buff <laughs> สาย buff อมตะนะคะ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีด้วยนะคะ อืม แล้วก็อันนี้เป็นทำให้ศัตรูเนี่ยเพิ่มแร่ธาตุขึ้นนะคะ แล้วก็มีความสามงความสามารถของฮันมาบากินะคะ โอเค โอเค เลิศนะ เดี๋ยวยูริรับอันนี้ก่อน แล้วก็ไปผสม Ranger นะคะ <laughs> จัดไป อ่า ยูริจะมาส่องกันนะว่า หุ้ย มีกบในทีมเท่าไหร่ how much how กบ how many กบ เออ <laughs> ไหนไหนไหนดูสิ เอาลีโอนาที่เป็นอันนี้ก่อนแล้วกันกบดำนะคะ ซึ่งกบดำในทีมนี้นะคะ ก็จะมี ยี่สิบสอง ตัวนะ เออ เนี่ยเลขสวยนะเนี่ย แล้วก็กบม่วงมี สาม ตัว กบแดงมี สอง ตัวนะคะ อ่า น่ารักจังเลย <laughs> ตัวเลขน่ารักมากเลยนะคะเนี่ย โอเค อ่า ยูริจะอัพอะไรดี อัพอันที่เป็นหนึ่งดาวแล้วกันเนาะ โอ้ ไม่มีเลย อุ้ย มีตัวเก่าด้วย <laughs> เฮ้ย รู้สึกว่ายูริเอ็นดูมากเลยนะเนี่ย มียูเรียด้วยอะ แล้วก็มีเคนชิโร่นะคะ โอ้โห ตัวเก่าตึงมาก อือหือ เลิศจังเลยอเจ้า นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาตัวอัพก่อน <laughs> ชื่นชมตัวเก่าอยู่ อัพตัวไหนดีอเจ้า อืม อัพตัวไหนดี ตัวไหน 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 นี่เลยนะคะ ยูริก็จะเลื่อนหาตัวอัพนะคะ อยากรู้เหมือนกันนะว่าจะมีไหม เออ <laughs> อันนี้แล้วกันนะคะ <laughs> โอ้ คัดเลือกมาอย่างดีนะ ไม่ไม่ใช่เอากบดำอัพให้เขานี่เจ้าของ ไอ ดี กำหมัดเลยนะ <laughs> โอเคยูริหาก่อนเอาอันนี้แล้วกันนะคะ อ่า นี่เลยน้อนๆ <laughs> ยัดกบดำเข้าไป ยี่สิบ ตัว <laughs> เจ้าของ ไอ ดี กุมหัวไล่ต่อยยูรินะ โอ้โห ยูริร้องไห้ขอโทษครับพี่ อะไรอย่างงี้ <laughs> ล้อเล่นนะคะ ล้อเล่น ล้อเล่น อ่า โอเค ทีนี้เราก็จะได้โบนัสที่เป็นเคลียร์ภารกิจทั้งหมดสำเร็จแล้วนะคะ จะเลื่อนไปดูเลยนะว่าสุ่มได้อะไร ตื่นเต้นจังเลย ใช้หีบสมบัติเพื่อรับโบนัสอะไรนี้ เออ เนี่ย ได้เงินมาทั้งหมด ห้าแสน บาทนะคะ โอ้โห เลิศมาก อยากให้มันเป็นความจริงจังเลย <laughs> ยูริก็อยากได้เหมือนกันนะเงิน ห้าแสน เนี่ย อ่า นี่เลยนะคะ เท่าๆที่ยูริมองคร่าวๆนะคะ ยูริชอบมากๆเลยนะ ชอบที่แบบว่ามีสล็อต แล้วก็มีเจมมืดนะคะ ที่เป็นแม็กแล้วด้วย ส่วนตัวเก้าดาวก็จะมีเป็นบากิกับเอมิเลีย อ่า บอสแสง เอ้ย ไม่ใช่บอสแสงว่าสั้น <laughs> เจ๊แสงนะคะ เจ๊แสงเนี่ยก็ max ไปแล้วนะคะ max แล้วเรียบร้อย มีชุดสูตรอาชาริยะของลีโอนาด้วยนะคะ แล้วก็มีอาวุธลับของริวโก้นะ อ่า สวยมากๆเลยนะคะ อาม่าก็ max แล้วด้วย แล้วก็มีพ่อของโลกเป็นไออาดัม มีรูเดียส มีชินจังนะคะ แล้วก็มีเอื้อยเรมนะคะ อ่า แล้วก็ยูริขอบคุณมากๆเลยนะ ที่เจ้าของ ไอ ดี เนี้ยให้ยูริมารีวิว ไอ ดี นะคะ ทั้งๆที่แบบว่าเป็น ไอ ดี ที่สวยมากเลยนะ ยูริก็รู้สึกชื่นชมนะคะ แล้วก็ปลื้มปิติยินดีนะคะ ยูริขอแสดงความแบบว่ายินดีด้วยนะ แล้วก็แบบว่า อืม เคารพมากๆเลยนะ ที่แบบว่าปั้น ไอ ดี มาได้ขนาดนี้นะคะ ก็จะต้องเป็นคนที่แบบว่าใช้ความพยายามนะคะ แล้วก็อดทนสูงมากเลยนะ กว่าจะขึ้นมาเวลตำนาน แล้วก็กว่าจะได้ตัวละครมาขนาดนี้นะคะ อ่า แล้วก็ยูริเนี่ยนะคะ ได้รับกลางเกมเช็ครหัสเกมนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะ ยูริก็จะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ตรงนี้เลยนะคะ ติ๊งนอง นี่เลยนะ ก็เพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากให้ยูริเช็ครหัสเกมให้ก็สามารถทักมาได้เลยนะคะ แล้วก็ระวังตัวปลอมด้วยนะ มันมีคนที่ประสงค์ร้ายกับยูรินะคะ แล้วก็มาปลอมเฟซยูริเพื่อที่จะไปหากินกับเพื่อนๆคนอื่นนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆทุกๆคนเนี่ยเช็คให้ดีๆนะคะ ระมัดระวังรอบคอบนะคะ ในการตรวจสอบในการใช้ชีวิตนะคะ สมมุติว่าเฮ้ยเราจะเดินขึ้นบันไดอย่างเงี้ยเออเราจะตีลังกาขึ้นแบบเนี้ยมันก็คงไม่ใช่นะคะอ่า <laughs> ยูริก็เป็นห่วงแล้วก็รักเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เจ้าของ ไอ ดี ที่ให้ยูริมารีวิว ไอ ดี นี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะ ก็สามารถบอกยูริได้เลยนะคะ ยูริพร้อมที่จะรับฟังคำแนะนำแล้วก็คำตักเตือนทุกๆอย่างนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย